สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยจะมาชวนทำกระเทียมดองสีเขียว ซึ่งเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งที่ทำง่ายๆ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นมีอ้อยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีอ้อยจะทำการชิมกระเทียมดองให้ท่านผู้ชมฟังเสียงกรอบจากกระเทียมนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง กระเทียมจีน 3 หัวปอกเปลือกล้างทำความสะอาดนะคะ และผึ่งให้แห้ง น้ำส้มสายชูข้าว 200 กรัม น้ำตาลกรวด 100 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา ส่วนผสมต่างๆสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งค่ะเริ่มต้นจากการทำน้ำดองกระเทียมก่อนนะคะ มีอ้อยตั้งหม้อโดยใช้ไฟกลาง เติมน้ำส้มสายชูข้าว 200 กรัมลงไป น้ำตาลกรวด 100 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา หลังจากนั้นมีอ้อยจะปล่อยส่วนผสมให้ทั้ง 3 อย่างนะคะ เดือดและละลายเองค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมจะคนส่วนผสมก็ได้นะคะ แต่น้ำตาลกรวดเขาละลายช้านะคะ อาจจะทำให้ท่านผู้ชมเมื่อยนิดหน่อยนะคะมีอ้อยก็เลยง่ายๆ ปล่อยให้ส่วนผสมละลายเอง มีอ้อยจะใช้ทัพพีนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เพื่อความแน่ใจว่าน้ำตาลกรวดละลายดีแล้ว หลังจากที่น้ำตาลกรวดละลายดีแล้วนะคะ มีอ้อยปิดไฟและพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ มีอ้อยใช้น้ำตาลกรวดเพราะมีความหวานที่กลมกล่อมกว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำตาลทรายขาวจะมีความหวานแหลม เพราะฉะนั้นน้ำตาลกรวดจะอร่อยกว่าค่ะ ช่วงระหว่างที่รอให้น้ำดองกระเทียมมีความเย็นตัวนะคะ มีอ้อยจะตัดหัวท้ายของกลีบกระเทียมจีนนะคะ กระเทียมที่ใช้จะต้องไม่มีหน่อขึ้น และจะต้องไม่เสียและมีรอยดำ ถ้าหากเสียและมีรอยดำไม่เอานะคะ ให้ทำการตัดหัวท้ายแบบนี้จนหมดเลยค่ะ ที่แม่อ้อยตัดหัวตัดท้ายของกลีบกระเทียมเพื่อให้น้ำกระเทียมดองสามารถซึมผ่านเข้าไปในเนื้อกระเทียมด้านใน กระเทียมดองจะได้มีรสชาติที่อร่อย และมีสีเขียวทั้งข้างนอกและข้างในกลีบอย่างทั่วถึงนะคะ หลังจากที่ตัดหัวตัดท้ายของกลีบกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยนำไปใส่ขวดโหลแก้ว และน้ำดองกระเทียมได้เย็นตัวแล้ว มีอ้อยจะตักส่วนของน้ำดองเทลงไปผสมกับกระเทียมที่อยู่ในโหลแก้วเลยค่ะ ส่วนน้ำดองของกระเทียมนะคะ ท่านผู้ชมสามารถปรุงให้ได้รสชาติที่ท่านผู้ชมต้องการเลยค่ะ วันนี้ที่MeeOyใช้น้ำส้มสายชูข้าว เพราะว่าเป็นน้ำส้มสายชูที่หมักจากข้าว หรือท่านผู้ชมสามารถใช้น้ำส้มสายชูที่หมักจากธัญพืชหรือผลไม้ก็ได้ค่ะ น้ำส้มสายชูเหล่านี้นะคะ จะมีสารอาหาร มีรสชาติเปรี้ยวที่กลมกล่อม จะไม่เหมือนน้ำส้มสายชูกลั่น หรือน้ำส้มสายชูเทียมนะคะ ที่ไม่มีสารอาหาร และจะมีความเปรี้ยวที่แหลม และมีกลิ่นฉุนมากกว่าด้วยค่ะ หลังจากที่เทน้ำดองเรียบร้อยแล้ว MeeOyปิดฝาและพักทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันนะคะ หลังจาก 3-4 วันแล้วกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวตามภาพเลยค่ะMeeOyอยากจะแนะนำท่านผู้ชมว่าช่วงระยะเวลาในการหมักดองของกระเทียม 3-4 วัน ให้ท่านผู้ชมใช้ช้อนคนกระเทียมทุกๆวัน หรือวันละ2ครั้ง เพื่อให้น้ำกระเทียมดองได้สัมผัสกับกระเทียมอย่างทั่วถึงนะคะหลังจากที่ทำการดองกระเทียมมา4วันแล้วนะคะ MeeOyจะตักเนื้อกระเทียมนะคะ และจะทำการผ่ากระเทียมเพื่อให้ดูด้านในค่ะ ว่าด้านในของเนื้อกระเทียมมีสีเขียวเหมือนด้านนอกหรือไม่ MeeOyจะผ่าให้ดูนะคะ และเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นสีเขียวเหมือนเนื้อด้านนอกเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบลองทำตามMeeOyเลยนะคะ MeeOyต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมคลิปวิดีโอMeeOyตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดMeeOyต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ